สวัสดีครับ คลิปล้างใต้ท้องด้วยไดไอซ์นะครับ เราเปิดคลิปกันด้วยการล้างมุมที่ลึกๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น เพลานะครับที่ ยางหุ้มเพลานะครับที่อยู่บริเวณที่โดนจำกัดพื้นที่นะครับ เข้าถึงยากๆนะครับ แต่เครื่องของเราเนี่ยครับสามารถ ต่อเป็นปืนปากยาวๆอันเล็กๆนะครับ เข้าไปล้างได้ถึงส่วนในเลยนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Jazz GE นะครับ ตัวญี่ปุ่นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ปี เราโดนน้ำท่วมแล้วก็ผลิตไม่ได้ที่โรจนะนะครับ ก็เลยถูกนำเข้ามานะครับ มาจำหน่ายในไทยนะครับ คลิปนี้จะมีการล้างท่อไอเสียด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าไดไอซ์เนี่ยครับสามารถเข้าไปกำจัดสนิม on surface นะครับ ได้อย่าง เกือบจะหมดเลยครับ เหลือเพียงแค่บางๆครับผม เราก็มีการล้างตั้งแต่ต้นคอ ท่อพักกลาง จนไปถึงปลายท่อเลยนะครับ ด้วยไอนะครับ ในการเปิดผิวก่อนนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ หลุดหลุดหลุดเมื่อไดไอเข้าไปขัดถูมาเลยครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น ท่อกลางนะครับ ตรงนี้คราบจะไม่หนักมากครับ ถ้าคราบไม่หนักมากเนี่ยครับ ล้างมาก็จะเจอความใส ของตัว เนื้อท่อเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ทำความสะอาดเพิ่มนิดหน่อยให้มันเงางามขึ้นนะครับ อันนี้เป็น ปลายท่อนะครับ ท่อปลายก็จะมี คราบที่ค่อนข้างหนานะครับ อ่ะ สนิมก็ออกง่ายๆครับ ไดไอซ์ข้อดีของเขาก็คือเขาจะไม่ทำลาย พื้นผิวนะครับ ถ้าตัวเนี้ยครับนำไปยิงทรายหรือมีการ ใช้พวกสกอตไบรท์เข้ามาขัดครับ มันจะขึ้นเป็นเส้นเส้นเส้นนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะเก็บรอยไม่ออก มันจะทำให้งานออกมาไม่สวยงามนะครับ ถ้าถ้านำไปยิงทรายมันก็จะ ออกเป็น ด้านไปเลยครับ อาจจะไม่เกิด อาจจะไม่รักษาความเงางามไว้นะครับ นี่ครับเราล้าง ให้หมดครับ ตรงไหนไม่สะอาดเดี๋ยวเราล้างซ้ำให้นะครับ อ่า before after ครับ ท่อกลางที่ผมบอกครับ ที่ผมแจ้งเมื่อครู่ครับ ปลายท่อครับ อันนี้จะเป็น ซุ้มหน้าฝั่งขวาครับ before after ครับ ซุ้มหลังฝั่งขวาครับ before after ครับ ในส่วนตรงนี้ครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามผมมาว่าทำไมเราพ่นกบได้หรออะไรเงี้ยฮะ ให้มันหายจริงๆผมทำการล้างตามคลิปนี้เลยนะครับ ไดไอซ์เนี่ยครับ สามารถ กำจัดอะไรที่มันอยู่ on surface ได้ครับ โดยมันไม่ไปทำร้าย พื้นผิวเดิมนะครับ ด้วยด้วยความที่ ประสบการณ์จากการล้างครับ ต้องใช้ความแรงของ pressure ที่เท่าไหร่ ยิงใกล้ยิงไกลทุกอย่างมีผล ในการล้างหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันกลับมาเจอเจอผิวเดิมเลยครับ นี่ฮะ สะอาดใสสวยงามครับ จบที่ล้อครับ ก่อนจะขึ้นไปที่ด้านตัวรถนะครับ อ่า ต่อมาเป็นงานภายในครับผม ฟอกเบาะเขาเราก็ใช้เป็นไดไอซ์ในการกำจัดคราบ ต่างๆออกก่อนนะครับ ไม่ให้คราบต่างๆเนี่ยมันตกลงบนฟองน้ำเมื่อเราจะใช้น้ำยา แล้วเราเข้าขั้นตอนปกติในการ ใช้น้ำยาแล้วก็แปรงก็ suction ดูดออกนะครับผม อ่า และไดไอซ์สามารถนำมาฉีดพ่นล้างช่องแอร์ได้ด้วยครับ เพื่อกำจัดฝุ่นเหนียวฝุ่นต่างๆ ต่อมาเป็น detail เกี่ยวกับงาน หนังงานพลาสติกนะครับ Before After ครับ จะเห็นได้ความแตกต่างเลยนะว่าส่วนที่ทำกับไม่ทำนะครับ ต่อมาเป็นหัวบังคับเกียร์ครับ แผงประตูครับ ต่อมาเป็นพรมครับ ผมก็จะใช้วิธีการเดิมเดียวกันกับการฟอกเบาะนะครับ ก็จะใช้ไดไอในการ pre-wash ก่อน แทนการใช้แปรงเพื่อไม่ให้คราบมันหล่นลงพื้นผิวด้านล่างครับ แล้วก็ทำการใช้น้ำยาแล้วก็ suction ดูดออกครับ เปลวปิดทองของตัวข้างบนพวงมาลัยครับ ต่อมาเป็นการล้าง detail ภายนอกรถนะครับ ขอบประตู บานพับ บานหลัง แล้วก็จัดการเคลียร์ให้หมดครับ โลโก้ ฝาถังน้ำมันครับ การล้างประเภทพวกนี้ต้องคำนึงถึงวัสดุในการใช้งานในอนาคตด้วยครับ ต้องไม่ใช้น้ำยาที่แรงเกินไป ไม่ใช้แปรงที่แข็งเกินไปนะครับ ต้องพอดีพอดีครับ ต่อมาเป็นห้องเครื่องนะครับ อันนี้ล้างถึงเกียร์ด้านล่างครับ อ่ะ กล่องฟิว กล่องท่ออากาศ แอร์โฟ ล้างจนถึงปลั๊กเลยครับ สะอาด ถึงสายไฟเลยครับ อ่ะ ต่อมาก็ทำการล้างเกียร์เสร็จก็เข้าขั้นตอนการล้างรถนะครับ แล้วก็ก่อนจะนำรถเข้าห้องขัดนะครับ คันนี้จะเห็นได้เลยว่า เปอร์เซ็นต์ของ มุม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับมุมของ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ค่อนข้างต่ำมากเลยนะ เพราะว่าผิวค่อนข้าง ไม่ได้รับการดูแลมาครับ ก็มาทำการขัดนะครับผม ก่อนจะทำการเคลือบแก้วเราต้องเคลียร์ผิวให้เคลียร์ที่สุดใสสะอาด ไร้ริ้วรอยนะครับ หลังจากเคลียร์ part แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเราก็มาทำงาน part ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อนะครับ พวก ไฟหน้าไฟหลัง water guard อะไรพวกนี้ครับ เราก็จัดการให้ครบร้อยครับ เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าชำระมานะครับ มุม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มุม ยี่สิบ องศาครับ โทษ ทานโทษครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ จี ยู แล้วก็คันนี้ ริ้วรอยค่อนข้างท่วมหายไป เจ็ด ไมครอนนะครับ ก่อนทำการเคลือบพลาสติกต่างเราก็ต้องล้างให้เอี่ยมครับ แล้วก็มีการ พ่นเคลือบล้อแม็ก อ่า พ่นเคลือบสีรถกระจก พอพ่นเคลือบเสร็จเราก็เข้าขั้นตอนการอบอินฟราเรดครับ แต่น้ำยาของเราจะเป็นน้ำยาที่เป็นระบบทาแล้วมา adapt ใช้ ให้เป็นพ่นนะครับ เพื่อให้มันเข้าทุกซอกทุกส่วนนะครับ หากชมคลิปแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือนำรถมาใช้บริการกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ